วัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากเหรียญพระคันธราฐนะครับที่ฉลองครบ 20 ปีของธนาคารศรีนครที่ออกในปี 2513 นะครับเกจิในยุคนั้นที่ปลุกเสกก็มีอย่างหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อเงินนะพระอาจารย์ฟั่นนะครับหลวงพ่อแพรหลวงปู่ดุลนะครับ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาดูรายละเอียดกันที่เหรียญเลยนะครับเนี่ยนะกล่องจะเป็นอย่างนี้นะครับมีโลโก้ของธนาคารศรีนครนะครับ อยู่ที่ฝานะครับแล้วก็เหรียญก็จะอยู่ในกล่องแบบนี้นะครับ ตัวเหรียญด้านหน้าก็จะเป็นรูปของพระคันธราฐนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับแล้วก็จะมี คาถาพุทโธนะครับอยู่สองข้างนะครับพุทโธนะครับแล้วด้านล่างก็จะเป็นคาถาหัวใจพุทธคุณ9ประการนะครับก็คืออสังวิสุโลปุสะภุพะนะครับ ผมก็เคยบอกรายละเอียดไปแล้วนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นรูปประตูนะครับ สวัสดิโสภาที่เป็นประตูทองเข้าไปไหว้พระแก้วมรกตซึ่งเป็นโลโก้เดิมของธนาคารศรีนครนะครับแล้วก็จะเขียนว่าอยู่เย็นเป็นสุขลาภผลพูนทวีนะครับฉลองครบรอบ 20 ปี ของธนาคารศรีนครนะครับ แล้วตรงใต้ฐานประตูตรงนี้ก็จะเขียนว่า 2513 นะครับคือพ.ศ.ที่สร้างนะครับเพื่อนๆ โอเควันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอา มาลงส่องในรายละเอียดของเหรียญกันนะครับเพื่อนๆเส้นแตกต่างๆที่ผมชอบเนี่ย เนี่ยนะครับ เห็นไหมว่าพื้นเหรียญเนี่ย จะเป็นเส้นขนแมววิ่งเหมือนสายฝนลงล่างบนลงล่างมาเยอะเลยนะครับ นี่คือพุทธนะฮะ นี่คือโทอยู่ข้างพระเศียรของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับพงอยู่ในปางประทานพรนะครับ เนี่ยนะฮะ นี่นะครับ จุดแรกที่ผมสังเกตก็คือในซอกแขนของ องค์พระพุทธเนี่ยนะครับก็คือตรงนี้จะมีเส้นขนแมวอยู่ที่พื้นเล็กๆๆๆเลยนะครับ น่าสนใจทีเดียวนะครับผมก็เลยคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่มีความคมชัดมากๆนะครับ ก็เลยคิดว่าถ้าจะส่องเหรียญนี้นะครับ ดูในซอกแขนที่เป็นช่องสามเหลี่ยมนะครับเนี่ยนะ ก็จะมีเส้นวิ่งอยู่ตรงนั้นนะครับทั้งสองเลยนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่ผมชอบมากๆนะครับจุดหนึ่งเดี๋ยวเรามาดู ตรงเท้าแล้วก็กีบบัวนะครับ ตรงพระบาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับเนี่ยนะครับ แล้วเราก็มาดูตัวฟอนต์ต่างๆนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่เหมือนที่ผมบอกนะครับคาถาอาราอสังวิสุเนี่ยนะครับอสังวิสุเนี่ยนะครับ โลปุสะ ภุพะเนี่ยนะครับ คาถาหัวใจพระพุทธคุณ9ประการนะครับ ทีนี้เราไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับเพื่อนๆด้านหลังก็จะมีประตูที่เป็นโลโก้เก่าของธนาคารศรีนครนะครับ ด้านล่างประตูเนี่ยก็จะมีพศเนี่ยนะครับที่ระบุปีสร้างไว้ก็คือ 2513 นะครับ ก็จะมีเส้นเนี่ยนะฮะ กระจายเล็กๆเป็นเสี้ยนเห็นไหมครับเพื่อน เส้นเล็กๆๆๆๆบนพื้นผิวเต็มไปหมดเลยนะครับ เนี่ยนะฮะที่สังเกตอีกตัวหนึ่งก็คือตรงสระอาเนี่ยนะครับ จะมีเส้นแตกอยู่ตรงด้านบนเห็นไหมฮะ นิดนึงนะสำหรับเหรียญนี้นะครับเหรียญอาจจะมีหลายบล็อกนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะเพื่อนๆนะ หูก็เป็นตั้งๆอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะครับ อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ ลาภผลพูนทวีนะครับ เนี่ยนะ เพื่อนเห็นเส้นเสี้ยนเสี้ยน เนี่ยนะฮะแล้วก็เป็นการกระจายตัวเห็นไหมฮะ โลหะกระจายขึ้นไปตรงวิ่งไปที่ขอบนะฮะเยอะมากนะครับเนี่ยนะฮะ แล้วเหมือนที่บอกนะครับมีเส้นแตกนะครับนี่นะครับ ดูข้างล่างนะครับฉลองนะครับ ครบรอบนะครับ20 ปีนะครับเหรียญนี้สร้างในปี 2513 ตอนที่ธนาคารศรีนครครบรอบ 20 ปีนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีภาษาอังกฤษนะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับ Bangkok นะฮะ Metropolitan นะครับ Bank นะครับ LTD นะฮะ Limited นะ ตอนนั้นยังจำกัดอยู่นะครับเนี่ยนะฮะ ยังไม่เป็นมหาชนนะครับยังเป็นแค่จำกัดนะ นี่นะครับธนาคารศรีนครนะ นี่นะครับ เห็นไหมเส้นเสียนเยอะแยะเลยนะครับ นี่เดี๋ยวกลับไปดูด้านหน้ากันอีกเราดูด้านข้างก่อนละกันนะครับเพื่อนๆนี่คือขอบนะครับขอบด้านนี้นะ นี่นะครับ รอยตัดก็จะเป็นเหมือนรางรถไฟเยอะๆเลยนะครับคู่ๆอยู่หลายหลายคู่เลยนะนี่นะฮะ ค่อนข้างจะตัดคมนะครับเห็นไหมครับ เกือบจะขาดสุดนะนี่นะฮะ อีกข้างหนึ่งนะครับ คลิปหนึ่งก็จะสักประมาณ7 นาทีนะเพื่อนนะตก7 นาทีนะ เดี๋ยวเรามาลองดูตรงนี้อีกสักรอบหนึ่งนะครับ เส้นเสี้ยนตรงพื้นเหรียญนะครับ เนี่ยนะเห็นไหมเนี่ย นั่นนะครับเส้นแตกเส้นหนึ่งเห็นไหม แล้วก็สายฝนวิ่งแบบเห็นไหมครับ เยอะเลยแล้วในซอกแขนเนี่ยเพื่อนลองไปส่องดูนะครับจะมีแบบ เป็นเส้นเล็กๆๆๆเต็มไปหมดเลยนะครับในส่วนที่ลึกที่สุดนะฮะถ้าเป็นเหรียญศึกเนี่ยผมว่า ต่อไปก็น่าจะส่องเห็นนะครับเพราะว่าอยู่ในส่วนที่ไม่แทบจะไม่โดนอะไรเลยโดนซอกข้อมือขององค์พระช่วยปกป้องไว้ด้วยนะครับ เนี่ยนะ โอเคครับเพื่อนๆ ประมาณนี้นะสำหรับวันนี้นะ สำหรับเหรียญพระคันธราฐปี13ของธนาคารศรีนครนะครับเพื่อนนะ นี่นะครับ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ผมพยายามโฟกัสนะครับนี่นะ สวัสดีครับ